สวัสดีครับประภาสบอนไซ ประภาสมะพร้าวบอนไซ ส่งผ่าเด้อมื้อนี้ผ่าเศษที่รับมาเยี่ยม
จะงามดอก
เอองามแล้วงามแล้ว
ว่าบอนไซ
มื้อนี้ส่ง ลูกค้าเด้อนัดครบกำหนดส่งแล้ว จะกับขอพัดเป็นมาสองมือสามมือละ พอดีเพิ่นก็เร่ง เพิ่นว่าบ่มีผ้าใส่อยู่โรงงานแล้วว่าซั่น มื้อนี้ก็เลยต้องจัดซะก่อน ผ้าเศษอุตสาหกรรมผ้าเศษโรงงานครับ เต็มที่ครับมื้อนี้ ครับสำนีนะครับเด้อขอบคุณหลายๆแฟนเพจที่ติดตามอยู่ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ